ก็สำหรับเรื่องของ การดูแลแล้วก็ป้องกันในเรื่องของการติดเกมหรือใช้สื่อพวกนี้มากไป อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่อาจจะเหมาะกับกลุ่มที่ปัญหายังไม่เยอะแล้วยังไม่ค่อยรุนแรงมากกว่า นะครับ ก็ สำหรับในเด็กที่อายุน้อยกว่า 3 ปีนะครับปัจจุบันเราก็ไม่อยากให้ใช้สื่อเท่าไหร่นักทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์โทรศัพท์หรืออะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าในส่วนหนึ่งที่เขาอาจจะมองว่าอาจจะพอได้ประโยชน์ก็คือเป็นพวกเรื่องการFaceTime อาจจะคุยกันแบบเห็นหน้าเนาะเพราะบางทีคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่การที่คุณพ่อคุณแม่ก็พยายามพูดคุยโทรไปหาสม่ำเสมออะไรเงี้ยได้คุยกันเห็นหน้ากันเล่นกันกับเด็กอะไรเงี้ยตั้งแต่เล็กๆเนาะมันก็อาจจะทำให้เด็กก็เกิดความผูกพันกันกับคุณพ่อคุณแม่เนาะเพราะงั้นจริงๆมันก็มีส่วนที่เป็นประโยชน์ของการใช้สื่อเหมือนกัน นะครับแล้วก็พอเริ่มโตขึ้นเนี่ยถ้า6ขวบน้อยกลุ่มที่น้อยกว่า6ขวบแต่มากกว่า3ขวบนะครับก็อาจจะใช้อินเทอร์เน็ตได้แต่ก็ไม่ควรใช้โดยลำพังเนาะ แล้วก็จริงๆคุณพ่อคุณแม่น่าจะเลือกสื่อที่มันเป็นประโยชน์แล้วก็เหมาะสมกับช่วงวัยของเด็กให้กับเขาอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็คือนั่งดูไปด้วยกันเนาะเวลามีเรื่องที่ดีเราก็จะได้บอกหรือสอนแล้วก็ส่งเสริมเพิ่มเติมเนาะหรือมีเรื่องที่เรามันดูมันน่ากลัวหรือมันไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยบนอินเทอร์เน็ตเราก็จะได้เตือนแล้วก็สอนเขา ว่ามันอันตรายยังไงนะครับน่าเป็นห่วงยังไงแล้วก็ถ้า6 ถึง 12 ปีก็เหมือนกันนะครับก็ควรจะยังอยู่ภายใต้การดูแลเนาะแล้วก็จริงๆกลุ่มน้อยกว่า13 ปีเนี่ยก็ไม่ควรใช้สื่อสังคมออนไลน์ใดๆเลยนะครับแต่จริงๆเดี๋ยวนี้เด็กก็มีกันแทบทุกคนนะตั้งแต่ประถมบางคนตั้งแต่อนุบาล หรือบางคนคุณพ่อทำคุณแม่ทำให้ตั้งแต่ขวบ2ขวบอะไรอย่างเงี้ยก็มี Facebook ที่คุณพ่อคุณแม่ทำให้นะครับแล้วก็เรื่องของเวลาแล้วก็ความรับผิดชอบเนาะก่อนที่เขาจะใช้พวกสื่ออินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ครับ ควรเรื่องพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์และโทษของการใช้บ่อยๆบางทีอาจจะมีเวลาที่ คุยกันเป็นประจำอะไรเงี้ยเนาะไม่ว่าอาจจะเป็นนั่งกินข้าวด้วยกันก็ วันนี้แม่พ่อเห็นข่าวนี้มานะจากอะไรเงี้ยหนูเห็นไหมอะไรเงี้ย แล้วหนูเคยใช้แบบนี้ไหมเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเคยเจอแบบนี้บ้างไหมอะไรเงี้ย เวลาเจอแล้วจะทำยังไงดีอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะได้แบบมีการพูดคุยเรื่องพวกนี้ให้มันเป็นประจำสม่ำเสมอแล้วก็มีอะไรเราก็จะได้คอยสอนหรือเตือนเขาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ก่อนที่จะให้เขาใช้พวกสื่ออะไรพวกนี้เนี่ยครับหรือจะซื้อโทรศัพท์ให้เขาอะไรเงี้ยเนาะ เราก็ควรจะประเมินทั้งตัวเองก่อนเนาะว่าถ้าเราซื้อให้เขาเรามีเวลาที่จะแบบคอยดูแลกำกับติดตามเขาไหมอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วเขามีความสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ดีแล้วหรือยัง สามารถทำตามข้อตกลงที่เราตั้งกันไว้ได้ไหม นะครับ แล้วก็มีกฎกติกาให้กับเขาในการที่จะใช้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาละเมิดกฎไปอะไรอย่างนี้เขาจะต้องรับผิดชอบยังไงบ้างอะไรเงี้ยตกลงกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเนาะ อาจจะเป็นงดการใช้ในวันถัดไปได้ไหม1วันอะไรเงี้ยนะครับพอบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าหยุดให้เลิกใช้เก็บไปเลยอะไรเงี้ย มันก็ทำได้ยากเนาะเพราะบางครั้งเขาก็ต้องทำงานแล้วก็ข้อตกลงที่เราตั้งไว้มันก็เลยไม่เป็นจริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรตกลงกับเขาก็ควรจะเป็นสิ่งที่มันเป็นไปได้แล้วก็เหมาะสมด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นแบบอย่างที่ดีนี่แหละในการใช้สื่อนะครับเพราะว่าจริงๆมีวิจัยค่อนข้างเยอะแหละว่าเด็กที่ ใช้สื่อค่อนข้างมากก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ที่เล่นเกมเยอะหรือใช้สื่อพวกนี้เยอะเหมือนกัน แล้วพวกนี้ก็จะเป็นแบบอย่างให้กับเขานะครับ แล้วก็ควรจะจำกัดเวลาเนาะถ้าเป็นไปได้ก็คือไม่เกิน1ชั่วโมงในวันปกติแล้วก็2ชั่วโมงในวันหยุดแต่อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่สำหรับเรื่องของการเล่นเกมเท่านั้นนะครับ แต่จริงๆส่วนที่มันเป็นเรื่องของสื่อหรือโซเชียลมีเดียหรืออื่นๆอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้จริงๆมันก็ยังไม่ได้มีตัวเลขแบบชัดเจนนะเนาะเพราะว่าบางครั้งการใช้อินเทอร์เน็ตก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเขาถ้าเขาเลือกในส่วนที่ดีอะไรเงี้ยหรือดูในคลิปที่มันเหมาะสม YouTube ที่มันเหมาะสมเป็นประโยชน์อะไรเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาเลือกใช้แล้วก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่กำกับดูแลได้ก็จะยิ่งดีนะครับเป็นเรื่องของกิจกรรมอื่นๆเนาะก็ควรจะมีการจัดให้เขามีกิจกรรมอื่นๆบ้างโดยเฉพาะกิจกรรมที่มันได้ออกแรงเคลื่อนไหวเนาะ เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเด็กสมาธิสั้นส่วนมากก็มักจะมีปัญหาติดเกมอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาได้ไปออกแรงพวกนี้บ้างมันก็จะช่วยลดปัญหาของเขาด้วยส่วนหนึ่งเนาะ แล้วก็เขามีโอกาสได้ทำกิจกรรมหรืองานอดิเรกที่มันสร้างสรรค์อื่นๆนะ เพราะว่าเขาถ้าบางคนก็เรียนไม่เก่งแต่ว่าโอ้เขาเล่นดนตรีได้ดีเขามีทักษะวาดรูปเขาชอบเขียนโค้ดอะไรอย่างเงี้ยเด็กเดี๋ยวนี้ก็เป็นโปรแกรมเมอร์เขียนโค้ดทำเว็บได้อะไรเงี้ย ถ้าเราหาจุดที่เขาเข้มแข็งแล้วก็มีความสามารถเขาก็จะมีเรื่องภูมิใจเรื่องอื่นๆเนาะเขาก็ไม่ต้องใช้เกมไปทำให้เขารู้สึกภูมิใจในตัวเองนะครับ เป็นแบบคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องพยายามค่อยๆหาให้กับเขาว่าเขาจะทำอะไรได้ดีนะครับ แล้วก็ การที่จะใช้อินเทอร์เน็ตก็คือไม่ควรให้เขา การใช้อินเทอร์เน็ตไปเบียดบังกิจกรรมอื่นๆเนาะก็ควรจะมีเวลาให้กับเขาชัดเจนเนาะว่าก่อนจะเล่นอินเทอร์เน็ตเขาควรจะ ทำอะไรก่อนบ้างเนาะไม่ว่าจะเป็นการช่วยทำการบ้านให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนได้ไหมอย่างเงี้ยเนาะ หรือช่วยทำงานบ้านก่อนนะเพราะว่าเวลาเขาเล่นอินเทอร์เน็ตหรือเล่นอะไรพวกนี้เกมพวกนี้เขาก็มักจะ ติดลมเนาะ แล้วก็เพลินแล้วก็ยาวเนาะ ถ้าเอาพวกนี้ไปไว้ข้างหลังเนี่ยมันก็มักจะไปโดนเบียดเบียนเวลาไปนะครับ แล้วก็ควรจะมีการ จัด ระเบียบให้ชัดเจนเนาะว่าเวลาไหนเขาใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างเนาะที่สำคัญก็คงเป็นเวลาเดินทางเท้าอย่างเงี้ยนะครับหรือเวลาขับรถต่างๆเนาะ แล้วก็ เวลากินข้าวก็ไม่ควรจะเป็นเวลาที่ใช้ไปเล่นไปกินไปนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการจำกัดการเข้าถึงเนาะ จริงๆถ้าเป็นไปได้ก็คือเด็กๆควรจะขออนุญาตทุกครั้งก่อนที่เขาจะเล่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเขามีเป็นของตัวเองปุ๊บก็ยากแล้วที่เขาจะมาขออนุญาตเราเพราะเขาไม่จำเป็นต้องขอเนาะ นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็คืออุปกรณ์ทุกชนิดอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ควรมีอยู่ในห้องนอนเนาะโดยเฉพาะถ้านอนแยกกันนะครับก็ก่อนเข้าห้องนอนก็เป็นไปได้ไหมว่าเขาฝากไว้ตรงเนี้ยชาร์จไว้ตรงนี้โทรศัพท์ไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็ค่อยเข้านอนไปอะไรเงี้ยนะครับ ควรจะตั้ง password สำหรับอุปกรณ์ ICT ทุกชนิดเนาะ แล้วก็เปลี่ยนบ่อยๆนะครับเพราะว่าสักพักหนึ่งเด็กจะเริ่มแอบดูนิ้วเราแล้วก็จำได้ <laughs> ว่าต้องเข้ากดอะไรบ้างนะ เราก็ต้องไม่ควรเปิดเผย password ให้กับเด็กด้วยเนาะแล้วก็จริงๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรสอนเขาว่าเขาก็ไม่ควรเปิดเผยเรื่องนี้ให้กับคนอื่นๆด้วย แล้วก็เป็นเรื่องของสอนเกี่ยวกับความปลอดภัยต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นการแชร์พวกข้อมูลส่วนตัวรูปภาพรูปถ่ายที่มันไม่เหมาะสม เดี๋ยวนี้เด็กๆบางคนก็อาจจะแบบอัพรูปอย่างนี้เนาะที่มันไม่เหมาะสมลงไปคนแปลกหน้าเอามาเห็นเขาก็อาจจะอยากจะเข้ามาคุยทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะเป็นอันตรายกับเด็กๆนะครับ ถ้าเด็กๆไปเล่นเกมที่ร้านเกมไปเล่นเกมที่ข้างนอกไปบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ควรรู้จักไว้บ้างว่าเอ๊ะบ้านเพื่อนคนนี้อยู่ที่ไหนยังไงร้านเกมอยู่ที่ไหนยังไง บรรยากาศร้านเป็นยังไงมีอันตรายไหม มียาเสพติดมีอะไรไหมเพราะพวกนี้มันก็มักจะมีภัยแฝงอยู่ในพวกนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ พยายามสอดส่องดูแลเรื่องการใช้จ่ายเงินก็คงเป็นของคุณพ่อคุณแม่เองเนาะถ้ามีเอ๊ะวันนี้ ตัว transaction มันมาเอ๊ะมันมีเสียเงินแปลกๆอะไรอย่างนี้เนาะเอ๊ะอันนี้เราไปใช้ที่ไหนยังไงเมื่อไหร่เนี่ยก็ควรจะคอยเช็คอยู่สม่ำเสมอเนาะไม่ใช่ว่าจ่ายบิลค่าบัตรเครดิตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เพราะบางทีก็จะมีค่าใช้จ่ายแปลกๆโผล่มาเนาะ